เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งจำได้ไหมคุณผู้ชมที่ชลบุรีที่คุยกันว่า มีคนที่เขาอยู่อาศัยในบ้านเก่าอยู่แล้วเขาไปผ่อนบ้านอยู่กับเจ้าของโครงการแต่วันดีคืนดีก็มีคนที่ไปประมูลบ้านหลังนี้มาได้จากกรมบังคับคดีเสร็จแล้วก็มาพร้อมกับโฉนดแล้วก็มาล็อกกุญแจบ้านว่าไม่ให้เข้าเขาได้บ้านหลังนี้ขอให้ออกไปก็เจรจากันอยู่แต่ปรากฏว่าทางฝั่งนั้นก็ไม่ออกทางฝั่งเจ้าของบ้านใหม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงคราวนี้
ค่ะ อืม
ให้มันละเอียดยิ่งขึ้นก็ส่งน้องจุ้ยปฏิภาณของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ชลบุรีเลยไปคุยกับบ้านหลังนี้ว่าสรุปมันไปเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนคนจ่ายไม่ได้อยู่คนมาอยู่ใหม่จ่ายไปแล้วไม่ได้มาอยู่
ค่ะ
ก็ไปที่ชลบุรีไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เบื้องต้นไปแล้วยังไม่เจอเจ้าของโครงการเจอแค่เจ้าของบ้านที่ตอนนี้มีสถานะคือเป็นอดีตเจ้าของบ้านแล้ว ก็ยังอยู่ในบ้านที่มีปัญหานี่แหละมีเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีเข้ามาแจ้งรายละเอียดให้อดีตเจ้าของบ้านรับทราบถึงสิทธิ์ในการครอบครองบ้านซึ่งปัจจุบันสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายก็ต้องเป็นของคนที่ชนะการประมูลจากกรมบังคับคดีไป โอนซื้อกันแล้วเรียบร้อยมีโฉนดเรียบร้อยใครถือโฉนดคนนั้นเป็นเจ้าของ ดังนั้นถ้าจะอยู่อาศัยต่อ อดีตเจ้าของบ้านก็ต้องไปคุยกับเจ้าของใหม่ ส่วนปัญหาที่ทางอดีตเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยเจ้าน้องคนนี้บอกพ่อผมส่งเงินผ่อนชำระกับเจ้าของโครงการตรงเนี่ยไปตั้งล้านกว่าบาทแล้ว แล้วเงินมันหายไปไหนทำไมไม่ได้บ้านวันนี้มาสูญเสียบ้านไป ทางครอบครัวของอดีตเจ้าของบ้านเขาพูดอย่างนั้นนะครับคือบอกก่อนซื้อเนี่ยเจ้าของโครงการพูดจาเสียดิบดีว่าสามารถจะผ่อนตรงกับโครงการได้ก็เลยตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
คุยกันตกลงกันก็บอกว่า ถ้าสมมติว่าเราเอาไปที่ดินไปเข้าธนาคารทีนี้เราเป็นคนทำมาค้าขายเราไม่มี statement ไม่มีอะไรแล้วเราจะไปเดินเรื่องถ้าเรากู้เงินไม่ผ่านเราจะทำยังไงเราก็พูดอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่เป็นไรโครงการเราเล็กนิดเดียวก็ผ่อนกับโครงการโดยตรงก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเขาบอกอย่างเงี้ย
ซึ่งเมื่อวานก็บอกไปแล้วว่า อย่าไปทำแบบนี้เลย เพราะสุดท้ายคุณไม่ได้โฉนดอยู่ในมือไม่สลักหลังโฉนดเป็นชื่อเราแล้วมีชื่อคนอื่นรับจำนองเนี่ย โอกาสไม่ได้บ้านมีสูง
ค่ะ
เพราะของอยู่กับเขาไม่ได้ของของเราอันนี้ต้องปีนบ้านออกนะเพราะว่าเจ้าของบ้านตัวจริงเขาเอากุญแจมาล็อกไว้ไม่ให้เข้าบ้านนะแต่เจ้าของบ้านตัวจริงบอก อะไรวันนั้นคนละเรื่องเลยเขาเอาอะไรไม่รู้ไปทุบแม่กุญแจออกทำไมวันนี้มาปีนให้ดูอีกมุมหนึ่งงงเหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไรเรื่องนี้พักไว้ก่อน แสดงว่าเขาค้าขายปัญหาคือค้าขาย statement เข้าเข้าออกออก
ค่ะ
ยื่นภาษีไหมไม่รู้ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำโอกาสจะไปกู้มันก็อาจจะน้อยหน่อยก็กลัวว่าไปกู้ปั๊บเดี๋ยวบูโรอะไรอีกธนาคารก็อาจจะไม่อนุมัติ ก็เอาความร้อนใจนี้ไปคุยกับเจ้าของโครงการเจ้าของโครงการก็บอกว่าไม่เป็นไรผ่อนกับโครงการสิโครงการเราโครงการเล็กๆผ่อนครบจบเมื่อไหร่ปั๊บก็ รับบ้านไปแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ สถานการณ์จริงๆที่มันจะใช้ได้ในเคสอื่นๆนะคุณผู้ชมโดยมากเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ระบบกันอย่างถูกต้องเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันควรจะต้องเอาโฉนดไปสลักหลังกันที่สำนักงานที่ดินเอาไม่เป็นไรบ้านนี้เขาติดปัญหาอย่างนี้คือเงินเข้าเข้าออกออกไม่เป็นประจำเป็นคนค้าขาย คราวนี้ เราไปไม่เจอเจ้าของโครงการแต่ไปเจอกับทนายความของเจ้าของโครงการยืนยันบอกว่าบ้านทั้งโครงการเนี่ยมีอยู่7หลัง คนที่มาซื้อรับทราบดีอยู่แล้วว่าที่ดินเนี้ยอย่างนี้ เจ้าของโครงการเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีสตุ้งสตังจะ ไปสร้างบ้านได้ทุกหลังเขาใช้วิธีการแบบนี้พอจะสร้างบ้านเขาก็เอาที่ดินเนี่ย ไปจำนองไว้กับนายทุน เพื่อเอาเงินจากนายทุนมาสร้างบ้านหลังหนึ่ง2.8 ล้านส่วนจะส่วนต่างได้กำไรเท่าไหร่ก็ว่ากันก็เอาที่ดินเนี่ยเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปตึงไว้ก่อนรับจำนองก็คือนายทุน
ค่ะ
พอสร้างบ้านเสร็จ
แล้วก็ผ่อนมาเดือนละ 15,000
ลูกบ้านก็ต้องเอาเงินสดที่เหลือมาจ่ายก็จะไปไถ่ถอนก็ไปถอนไอ้สลักหลังที่ว่าผู้รับจำนองออกแล้วก็ใส่เป็นชื่อเจ้าของบ้านคนใหม่เพื่อที่จะโอนกรรมสิทธิ์บ้านไปให้คนที่เป็นเจ้าของถูกไหม
โกงวะพี่แบบเนี้ยเข้าข่ายฉ้อโกงวะพี่
แต่ไม่รู้ว่าอดีตเจ้าของบ้านเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างไรหรือติดขัดปัญหาการกู้เงินกับธนาคารไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้
บ้านหลังนี้ก็โดนบ้านหลังนี้ก็โดนเขา
อยู่ดีๆก็เลิกผ่อนส่งบ้านเลยอยู่ฟรีมาตั้งแต่ปี
หลุดมาแล้วไง
63 ซึ่งเมื่อวานที่นำเสนอไปทางฝั่งอดีตเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินว่า เจ้าของโครงการเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองไว้กับนายทุนตัวเองรู้สึก ไม่ใช่
ค่ะ
ก็เลยเลิกผ่อนเลยแต่ทางทนายความเจ้าของโครงการบอก ตั้งแต่ปี 63 ไม่ผ่อนต่อแล้ว ไม่ผ่อนต่อเขาก็ไม่มีเงินจะไปไถ่ถอนไอ้ตัวเนี้ยที่ดินที่เอาไปฝากไว้กับนายทุน มันก็หลุดเขาก็มาบังคับคดีสิถูกไหมดังนั้นข้อมูลเนี่ยที่มันมีอยู่ตรงนี้ก็คือ ทำไมไม่ผ่อนต่อถ้าผ่อนต่อก็ได้ที่แล้วพอไม่ผ่อนต่อ เขาเห็นว่าอ้าวขาดส่งไปตั้งนานทำยังไงได้ก็ต้องไปบังคับคดีเพื่อเอาของมาขายทอดตลาดเอาเงินไปใช้คืนนายทุน
ครอบครัวเขาก็รับทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือครอบครัวของเขาเนี่ยก็คืออาจจะเครดิตไม่ผ่านอะเนาะเหมือนกับว่างวดสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินเนี่ยมาชำระให้หมดแล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะเอาเงินตัวเนี้ยนัดกับนายทุนใช่ไหมครับผม
อืม ครับ
ซึ่งนายทุนเขาก็พร้อมอยู่แล้วที่จะให้ไถ่ถอนแล้วก็มาโอนนะครับผม
ไถ่ถอน
นะ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะด้วยเหตุผลกลใดสัญญามีอยู่แล้วพอไม่ผ่อนมันก็คือผิดสัญญาถูกไหม
ใช่
แต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทางฝั่งของคนที่เขาอยู่เขาก็เลยบอกว่าเอาแล้วเงินล้านกว่าบาทอะที่จ่ายไปอะไปไหนอะ แล้วจะไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยเหรอถูกไหมซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องไปไล่เบี้ยกับทางเจ้าของโครงการเองซึ่งเขาก็อาจจะเอาผิดเราในแง่เราผิดสัญญาได้เพราะจ่ายเงินไม่ครบของมันจะไปได้อย่างไร รวมไปถึงเนี่ยผมยังคุยกับคุณเหมือนฝันอยู่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องไปดูว่าบังคับคดีเนี่ยเขาบังคับคดีกับใครใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลย
อา
ถูกไหมเพราะผมเข้าใจว่าถ้าอีหลอบเนี้ยไม่เอาเงินไปจ่ายนายทุนนายทุนก็เป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยก็คือเจ้าของโครงการว่าเจ้าของโครงการหาเงินไปจ่ายไม่ครบดังนั้นก็มีความจำเป็นจะต้องขายทอดตลาดทรัพย์เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยได้มามันได้ไม่คุ้มหรอกเอาเงินเนี่ยมาจ่ายคืนทางเจ้าของเงินก็คือนายทุน
ค่ะ
ส่วนที่เหลือถ้าหายังไม่ได้ทางฝั่งของจำเลยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมเข้าไปแล้วคราวนี้กลายเป็นว่า คนที่อยู่ตอนนี้จ่ายเงินไปล้านกว่าบาทแต่เนื่องจากจ่ายไม่ครบก็จะกลายเป็นตัวเองเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในการจะครอบครองทรัพย์อยู่ตรงนี้ก็เท่ากับอยู่แบบผิดกฎหมายแล้วดังนั้นก็รอวันที่เขาจะฟ้องขับไล่ซึ่งเขาก็รู้สึกจะฟ้องแล้วไปพร้อมตำรวจด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเสียเวลากันไปทุกฝ่ายนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ